ขอบคุณค่ะแอนนวลมาแต่เช้าเลยนะคะแอนนวลขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ
แม่ถิ่นก็มาแบบชุดโหเสื้อตัวนี้จำได้ว่าคุณลุง
ยังไม่ใช่
เหรอ
ของคุณลุงสีอื่น
ไม่ใช่ตัวนี้
ไม่ใช่
เหรอ
ของคุณลุงสีไม่เข้มแบบนี้
อื้อหือสวยนะแม่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาแปลกๆนะวันนี้
<chuckles>
หนาวบอก
หนาวนั่นแหละ นั่ง
ก็สวยทุกวันนั่นแหละ
นั่งสามล้อมามันหนาวก็เลย
เขาจะเด่นสีจะมาก่อน
ใครเราจะซื้อสมอนได้สวยทุก
ใช่ โอ้ย
จะมาสีชมพูสีบานเย็นสีอะไรอย่างเงี้ยวันนี้มาแปลกมาสีนะคะ
อืม เพราะว่ามันไม่ได้ซักก็เลยเนาะก็เอาตัวที่
ดูหมวกแดง
เฮ้ยหมวกแดงนี่ยิ่งแจ่มเลยน่า
เสาร์นี้บอกว่าทำไมพี่ล้อมไม่ขึ้นไรหนูก็เลยส่อง
แม่ถินสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC นะคะ ขอบคุณเช่นกันเลยค่ะ
ตะกร้าหลังปิวแว่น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 
ประจำหมู่บ้านที่จะนมเปรี้ยวแทบจะตกรถ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ใช่พี่จอย
เห็นแต่นมเปรี้ยวนั่งอยู่ตะกร้านะคะ
เยอะมากเยอะมาก
เปรี้ยวยกไปโยกมา
สวัสดีค่ะ FC ขอบคุณเช่นกันนะคะโอ้โห
ไม่ยอมนั่ง
ใช่นะคะแอดนวลให้ทั้งกาแฟ
อยากจะรับลมประมาณนั้นแหละ
มาให้กินตอนเช้าบอกแอดนวลกินมาแล้วนะคะ
ไม่ห่วงเขาตกเลย
ขอบคุณมากมากๆค่ะแอดนวลขอบคุณมากมากๆนะคะ
เพราะว่าตะกร้ามันสูงตะกร้าที่ผมซื้อนะ
เมื่อกี้นี้นะคะ นั่งสามล้อมาค่ะแอดนวลโอ้โหย้อนรอยอดีตเก่าๆนะคะ ไม่ได้เคยนั่งมาประมาณ 20 กว่าปีได้แล้วเนาะก็เลย
เวลารถเราล้มเนี่ยมันกระโดดลงเลยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณบังออนนะคะร่มกุหลาบนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
คิดว่ามันจะล้มได้ตามรถ
มาถึงแล้วนะคะ ตอนเช้านะคะ ที่หน้าศาลมุกดาหารนะคะ เราก็มาต่อมาเจอพี่ต่อทีซีนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะคุณบังออนนะคะ ก็เลยเอาขึ้นไลฟ์ท่านเลยเนาะเพราะว่าไม่ได้เจอพี่ต่อมาหลายคงจะเป็นเดือนแล้วล่ะเนาะ
สู้ๆเด้อจ้า
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณ3ท่านค่ะ10ไลค์นะคะเนาะมาถึงแล้วบรรยากาศนะคะ เย็นเย็นนะคะฝนจะตกอีกแล้วนะคะ วันนี้คงจะตกอีกนะคะฝน
พ่อของหนูเองครับพ่อ พ่อฟื้น อย่าเอาไปทิ้งของหนู หนูเอาวางไว้ตรงนั้นปีนั้นยังมีขนมยังมีอยู่ ไม่ใช่ขยะขนมมี
พ่อฟื้นนะไม่เห็นขยะไม่ได้นะพ่อฟื้นจะเอาไปหมดเลย
ตอนนั้นน่ะ
พ่อกินได้เลยอันไหนกินได้ก็กินโลด
มีขนมตรงเยอะ
พี่หมอนมันของหนูพี่เป็นอนุญาตได้ไง หนูเป็นอนุญาต
อ้าวคิดว่าขยะแกจะไปทิ้งขยะแล้วนั่นน่ะ
<laughs>
ไม่ได้เพราะหนูบอกแล้วพี่จะเป็นอนุญาตแทนหนูได้ไงมันต้องเจ้าของก็อนุญาต
ลุงน่ะ เฮ้ยลุงฟื้นน่ะ
โอ้ ยเห็นไหมแกไปทิ้งจริงๆไม่ได้พูดเล่น
มัน
รู้แล้ว
มีถุงเปล่า
แกไปทิ้งจริงๆ
ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณนะ
สวัสดีครับผม TC Channel นะครับ
แกเห็นขยะ
ตอนนี้อยู่ที่
สมัยก่อนเคยนั่งสามล้อเครื่องที่กทมแม่ถินขับซิ่งมากหัวใจจะวายตอนสาวๆไปทำงานกทมโอ้บอกค่ะไอ้นวล
หน้าศาลนะครับ หน้าศาลครับ ก็มีป้าไทยบ้านนะครับ ป้าไทยบ้านทานข้าว เรา
ก็เลยย้อนรอยซะเลยค่ะไอ้นวลไม่เคยนั่งนะคะก็เลยวันนี้นะคะนั่งสามล้อมานะคะขอบคุณค่ะคุณอรยาจันหอมนะคะคุณอรยาขอบคุณเช่นกันนะคะ
วันนี้เรามาให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตนในวันที่ 3 ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ อีกวันหนึ่งที่เรา
มาให้กำลังใจนะคะ
ยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลป้าแตน
ฟังพี่ต่อนะคะ
ก็จะมาทำหน้าที่ของการเป็นยูทูบเบอร์ที่ดีในการที่ยืน เคียงข้างลุงพลป้าแตนในยามที่ทุกข์ยากลำบาก
ใช่ฟังพี่ต่อไปเนาะคุณอรยา
เพราะว่า ช่วงเวลาที่ทุกข์ยากลำบากที่สุดก็คือช่วงที่เราเผชิญกับ พายุของชีวิตเนาะป้าเขาเรียกว่าเป็นพายุของชีวิต
ใช่
แต่ว่าพายุของชีวิตของลุงพลเนี่ยโหมกระหน่ำเข้ามาตลอด
กำลังจะผ่านพ้นไปวันนี้แหละ
โหมกระหน่ำเข้ามาตลอดไม่เคยได้หยุดพักเลย เรื่องนั้นเรื่องนี้สารพัดเลย แล้วก็ ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะที่ได้เข้ามาแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดต่อแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ
พี่ต่อทีซีนะคะขอบคุณค่ะ17ท่านค่ะของป้าท้ายบ้านนะคะ
ยูทูบเบอร์ทุกคนเลยนะที่อยู่ที่นี่ แล้วก็เราก็พร้อมที่จะ ยืนหนึ่งอยู่ข้างลุงพลอยู่เสมอ ในทุกครั้งที่เราเข้ามาหา เรา มาด้วยใจ แม้กระทั่งว่าบางคนก็ไม่มีรถนะอย่างแอดต่อก็ไม่มีรถอย่าง แม่ถิ่นก็ไม่มีรถ
ไม่มีนะคะ
ชาวบ้านก็ไม่มีรถ
แต่ทุกคน มาด้วยใจ
มาด้วยใจ
ใจที่เรารักและศรัทธาในความ ที่เรา เรียกว่า
เดี๋ยวยืนอยู่ตรงนั้นแม่ถิน
ซาบซึ้งในบุญคุณนะ
ใช
เดี๋ยวจะเอาคลิป
เพราะ
่
ให้
ว่า ลุงพลกับป้าแตนนี่เป็นคนเหมือนสร้างงานสร้างอาชีพให้กับเรานะยูทูบเบอร์ฝั่งของลุงพลเนี่ย
สั้น ถ้าไม่มีบุญเนาะเราก็คงจะไม่ได้เจอลุงป้านะคะ
ใช่ เพราะว่า แต่ละคนก็บางคน